สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดประดิษฐารามนะคะสำนักงานเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้ผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนวัดประดิษฐ์ของเรานะคะ มีทั้งหมด3ผลิตภัณฑ์ใหญ่ ๆ นะคะ ก็คือทางด้านนู้นจะเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ ซึ่งทำมาจาก อัญชันค่ะ อัญชันมะนาว แล้วก็ใบเตยลำไยนะคะ น้ำใบเตยลำไยนะคะ แล้วเราก็จะมีวุ้นแฟนซีค่ะ วุ้นแฟนซีอัญชัน วุ้นแฟนซี ใบเตยนะคะ แล้วก็ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ 3 ของโรงเรียนเรานะคะ ก็จะเป็นดอกไม้จากผลิตภัณฑ์จากใบเตยเช่นกันค่ะ อันอย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็คือดอกรักมะกรูด ใบเตยนะคะ ซึ่งเราก็นำมาผลิตนะคะ โดยฝีมือของนักเรียนโรงเรียนวัดประดิษฐาราม ซึ่งโรงเรียนของเรามีเด็กแค่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6เท่านั้นเองนะคะเป็นเด็กเล็ก ๆ แต่ว่าเขาก็มีความสามารถที่จะผลิตพวกนี้ได้ เพราะว่าโรงเรียนของเรานะคะ มีสวนพฤกษศาสตร์ค่ะ ที่เป็นปลูกใบเตยต้นใบเตยนะคะ แล้วก็ปลูกดอกอัญชัน ซึ่งเรากำลังเริ่มพัฒนาโรงเรียนของเรานะคะ ให้มีผลิตภัณฑ์เหล่านี้ โดยเริ่มตั้งแต่เด็กปลูก แล้วก็เก็บแล้วก็เอามาทำผลิตภัณฑ์เพื่อส่งเสริมอาชีพค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะของโรงเรียนวัดประดิษฐารามของเราค่ะสำนักงานเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ